สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่วิหารหลวงพ่อเป่านะคะ ค่ะก็มีพระเยอะแยะเลยนะคะ ขอชวนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ สวดมนต์ร่วมกันนะคะ ในวันนี้นะคะวันอาสาฬหบูชานะคะสองห้าหกแปดค่ะ ก่อนวันเข้าพรรษาหนึ่งวันนะคะ ธรรมะสวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสวัสดีค่ะ